H plus Channel. H plus Channel.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการ Club Beauty ค่ะ อยู่กับปัวปุญชรัตน์นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้เลย ช่วงเช้าๆ เปิดหน้าจอมาก็พบเจอกันค่ะ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ ที่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องสุขภาพค่ะสำหรับใครที่มีสุขภาพที่ดีอยู่แล้ว ก็อาจจะทำให้คุณนั้นมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงนะคะ สิ่งหนึ่งที่ปัวอยากจะบอกก็คือ การที่เรามีสุขภาพที่ดีจากข้างในค่ะ อ่าอะไรก็ตามที่มันออกมาอยู่ข้างนอก เช่นใบหน้าที่สดใสยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้น หรือผิวพรรณที่มันดูดีมากขึ้น ยังรวมไปถึงนะคะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือ รูปร่างหุ่นร่างกายของคุณนั่นเอง สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณบ่งชี้นะคะว่าคุณมีสุขภาพที่ดีแล้วหรือยังค่ะ และวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลย ต้องบอกว่าอาจจะเป็นประเด็นส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว กับเรื่องของหุ่นรูปร่าง นี่ฟังกันแบบนี้แล้ว อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะเอาเทคนิคอะไรมาฝากคุณผู้ชมกัน ต้องไปพูดคุยกับคุณหมอท่านนี้เลยค่ะ ต้องขอต้อนรับนะคะกับคุณหมอพงศธรธัญญาหารค่ะ เจ้าของนะคะเป็นนวัตเอ่อเจ้าของผลงานนวัตกรรมที่เขาบอกว่าได้ผนวกและรวบรวมเรื่องของศาสตร์การฝังเข็ม แล้วก็รวมกับความงามได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ตอนนี้คุณหมออยู่กับเราแล้ว ขอต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้โอ้สวัสดีขอบคุณค่ะคุณหมอ
<laughs>
โอ้โห เทศกาลแห่งการให้
ครับผม
เทศกาลของการที่แบบว่าเป็นความสุข
ครับ
หลายคนชอบเทศกาลแบบนี้กัน
ถูกต้องครับ
นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นส่งท้ายปีจริงๆคุณหมอ
อืม ใช่ครับ
ที่เราจะได้เจอกันวันสุดท้ายก่อนที่จะหยุดยาวช่วงปีใหม่แบบนี้ด้วย
ครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนในรายการ Health Plus Channel เนี่ยนะหมอหมอมั่นใจเลยของหมอมีสองรายการนะครับ
ค่ะ
ปีหน้านะปีหน้าเราเตรียมอะไรเด็ดๆเยอะ
รอเอาไว้ให้อยู่อย่างแน่นอน
จัดเต็มแล้วจะยกระดับ
ยกระดับด้วย
ยกระดับ แต่ไม่ใช่การชุมนุม
<laughs> เริ่มเริ่มคิดตาม
ยกระดับ ความเข้มข้นของรายการขึ้นไปอีกนะเราไม่มีแก๊สน้ำตานะที่นี่
<laughs> ใช่ ไม่มีไม่มี คือแบบว่าถ้ามีน้ำตาก็ปลื้มปิติ
<laughs> อ่าครับ
ดีใจเพราะหลายคนเนี่ย
ใช่ครับ
ที่มาหาคุณหมอบอกว่าเหมือนเหมือนค้นพบอะไรที่เป็นโรคใหม่เลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
คือเคยเป็นโรคเรื้อรัง
ใช่
กินยามายาวนาน
คือคือแม้ว่าแผนปัจจุบันเนี่ยแผนปัจจุบันถือว่าดีแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
Modern Medicine ก็คือนายแพทย์ต่างๆหมอหมอก็เป็นนายแพทย์คนหนึ่ง
อืม โอ้ ใช่ค่ะ
ที่ถือว่าดีแล้ว แม้ว่าเราจะทำเต็มที่แล้ว
อืม
หรือถ้าใช้ศัพท์ให้ทันสมัยคือเราทำสุดซอยแล้วเนี่ย
โอ้
<laughs> สุดซอยแล้วเนี่ย แต่มันเจอทางตันไง
ค่ะ มันมีทางตันสำหรับการรักษา
มันมีทางตันไง ทีนี้
ค่ะ
การฝังเข็มแพทย์จีนเนี่ยจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งเป็นอีกมิติหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่เราเอาเข็มไปเปิดทางตัน
อืมอุ๊ยน่าสนใจ
ให้มันมีทางออกมันมีแสงสว่างให้คนไข้
ค่ะ
นะวันนี้อย่ากระพริบตาจะเป็นอีกเคสหนึ่งที่ดีมากๆ เราขออนุญาตขอขออนุญาตคุณป้ามาแล้ว
มีตัวอย่างมาให้ ค่ะ
นะขออนุญาตคุณป้ามาแล้วว่าคุณป้าบอกอยากให้เป็นวิทยาทานให้กับ
โอ้โฮ
ประชาชนชาวไทย
ค่ะ
นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นฝังเข็มกู้ชาติอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
ถึงขนาดนั้นนะ
เออ ไม่แต่ต้องฟังจริงๆ เพราะว่าใครที่ฟังฝังเข็มหรือเพิ่งเปิดจอมา
อ่า ครับ
อุ๊ยฝังเข็มอาจจะไปคิดถึงภาพเก่าๆ
ครับ ครับ ถูกฮะใช่
คิดถึงวิธีดั้งเดิมว่า อุ๊ยมันหายช้าหรือต้องใช้เวลา
ดั้งเดิม ช้าอืม ครับ
แต่วันนี้คุณหมอได้รวมกันอย่างลงตัว
ทีนี้ครับ ใช่ฮะโดยโดยที่หมอเนี่ยเป็นหมอแผนปัจจุบันถูกไหมฮะหมอไปเรียนความงามไปเรียนทางด้านการชะลอวัยการใช้ฮอร์โมนเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยไหมหมอเตรียมสไลด์โชว์มานิดหนึ่งมา
มากๆค่ะ ค่ะ อืม ได้ๆมีมีภาพนิดหนึ่งใช่ไหมคะคุณหมอ
ดูเลยนะ หมอมีสไลด์โชว์
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้หมอไปรับวุฒิบัตรที่ประเทศจีนฮะที่เซี่ยงไฮ้เลยนะฮะ
อ๋อโอ้โฮนี่นี่กำแพงที่ที่คลินิกใช่ไหมคะ
เยอะแยะเลย ใช่ฮะส่วนหนึ่งนะ
<laughs> เยอะแยะมากมาย
เยอะมากหนังสือที่เขียนให้คณะคณะแพทยธรรมศาสตร์ฮะ
อ๋อค่ะ
เขาเชิญไปเขียนฮะ เชิญไปเป็นอาจารย์พิเศษให้
อ๋อ มีมีไป training ด้วย
นะครับจาก จากเกาหลีก็มีนะครับจากอเมริกาอันนี้อาจารย์ที่อเมริกาเซ็นให้เลยเป็น excellent student นะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
นะครับเยอะแยะเลยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราเอามาให้ดู
ค่ะ
นะมันมันก็จะมีจุดโหว่หรือว่ามันมี
ค่ะ
ที่เรียกว่าทางตันนะฮะสุดซอยแล้วยังเจอทางตันอีก
เออใช่ของการรักษา นะคะ
นะเราสามารถที่อย่างของของจีนเนี่ยนะเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหลักสูตรที่ทำให้แผนปัจจุบันเนี่ยศึกษา
ค่ะ อื ม
เพื่อไปอุดช่องโหว่ให้ได้เพื่อไปผ่าทางตันให้ได้ตรงนี้นะฮะ
ค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้พิสูจน์ได้
ทำมาแล้วด้วย
ใช่
แล้วแล้วคนไข้นะเดี๋ยวนี้เขาเขายังไงคุณปัวพอมาเจอกัน
ค่ะ
พอมาคือสามอาทิตย์เนี่ยเป็นสามอาทิตย์ที่เราเหนื่อยกันมากนะที่คลินิกนะมาเจอกันคุยกันเองเลย
ค่ะ อืม
ให้นั่งคุยกันเองตอนนี้เราขยายขึ้นมาอีกสองชั้น
เออเธอเป็นยังไงบ้างไปรักษามารักษานานหรือเปล่าใช้เทคนิคอะไร
อ่า อ่า เทคนิคไหนของหมอทำอะไรให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยหายไหมของหมอได้ผลจริงมาให้นั่งคุยกันเองเลย
แต่พูดถึงเรื่องปากต่อปากนี่เราต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราห้ามห้ามการบอกต่อกันไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งของดีเนี่ยเขาก็จะมีการพูดถึงคุยกันต่อไป
ใช่ฮะใช่ครับ
ใครที่อะไรเกิดเคยเอฟเฟกต์อะไรด้านไหนหรือเคยรักษาที่ไหนแล้วมันไม่
อืม
work เขาก็พูดต่อด้วยเช่นกัน
ครับ ถูกต้องฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้กระแสตอบรับที่ทำให้รายการ
อืม
Club Beauty แรงขนาดนี้แล้วเอ่อหลายๆคนแบบกลับมาสนใจ
ครับ
ให้การไว้วางใจเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือการที่แฟนๆรายการเนี่ยแหละค่ะเข้าไปรักษาแล้วไปเจอกัน
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะดูรายการวันนี้เป็นยังไงอะไรบ้างมันก็เมาท์มอยกันไป
ใช่ครับเขาเขาก็เขาก็ได้ได้ได้เรียกว่าทำบุญ
ใช
ทำบุญก็คือถ่ายคลิปมาให้เป็นวิทยาทานให้เป็นความรู้กับประชาชนคนอื่นที่ยังไม่มีโอกาสมาหาหมอตรงนี้
่ ค่ะ อืม โอ้บางคนได้แต่นั่งจ้องที่หน้าจอ
ใช่ ล่าสุดหมอถ่ายในคุณปัว
ค่ะใครคะ
ต้อกระจก
โอ้
ต้อกระจกหมอกำลังจะผ่าแล้วหมอตากำลังจะผ่าแล้วเขาก็ฝังเข็มย้อนวัยตาสว่างขึ้น
ค่ะค่ะ โอ้มันช่วยไปเอื้อกันด้วย
ใช่ไปเอื้อกันด้วยแล้วเราก็อธิบายว่ามันยังไงเดี๋ยวหลังปีใหม่หมอเตรียมอันนี้ไว้แล้ว
อุ้ยน่ามหัศจรรย์มาก ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ดูอีกทีหนึ่ง
ใช่มี
แต่วันนี้เรื่องที่ต้องเปิดประเด็นเพราะว่าสำคัญ
อืม ครับ ครับ
ปัญหาระดับชาติ
ระดับชาติครับ
ระดับชาติจริงๆ
ระดับชาติจริงๆทุกคนใกล้ตัวมีแน่นอน
<laughs> เรื่องของหุ่นรูปร่างเรื่องของความอ้วน
<laughs> ฮะ ครับ
จริงๆเราก็อาจจะบางคนนะคะลองยาก็มาแล้ว
ครับ
ใครบอกว่าทำอะไรดีลองมาหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
ไอออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนมันเป็นปัญหาสำคัญเป็นเป็นจุดสำคัญที่เราสนับสนุน
แน่นอน ดีฮะ
แต่ทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องห่นึ่ง
ใช พอไหม
ทำได้แล้วแล้วพอกับเอ่อที่เรากินเข้าไปหรือเปล่าอ๋อ
อ่า พอไหม ถึงจุดไหมใช่ถึงจุดที่ร่างกายเรามีการหลั่งฮอร์โมนขึ้นมาไหมมีการหลั่งเอนไซม์ขึ้นมาได้พอไหมซึ่งหมอว่าเก้าสิบเก้าไม่พอ
ค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยที่ว่าไม่พอ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่คนไข้เนี่ยนะไม่ไม่มีเวลา
อื
ไม่พอ
ม
นะฮะอืม
ที่เราก็ได้ฟังที่คุณหมอพงศธรเองก็เคยเล่าหลายครั้งเข็มน้ำพูดไปแล้วเข็มไหมพูดไปแล้วแต่วันนี้ยังไงคะคุณหมอถึงได้บอกว่าการลดความอ้วนกับเทคนิคเข็มไฟ
ครับ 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 เข็มไหมไฟ
รวมกัน
รวมกัน
โอ้โห
คือมันเริ่มซับซ้อนขึ้นเลยละความความคิดอย่างที่หมอบอกในหัวหมอมันจะเป็น
มันจะสุดยอดขนาดนี้เนี่ย ค่ะ
network เลยมัน
ค่ะ
พอเราเห็นคนไข้เยอะขึ้นเยอะเยอะขึ้นประสบการณ์เยอะขึ้นเราใช้ความรู้จาก สองสามพัน ปีที่แล้วที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยหรือว่าของทางจีนสืบทอดกันมาแล้วก็เราคิดต่อจากอาจารย์ต่างๆเราคิดต่อไปเฮ้ยมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้
เอ่อสืบทอดกันมา ค่ะ อ๋อ เอ๊ะลองมารวมกันดูไหมอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่อย่างเข็มน้ำหมอก็ใช้วิตามินของการชะลอวัยเข้ามาทำเพราะมันก็ได้ปั๊ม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 มันขึ้นมาเลย
อืม อืม
มันได้หมดเลยได้อย่างที่เราคิดหมดเลยแล้วไม่ใช่อยู่ๆแล้วเอ้ยคุณนั่งคิดได้มันต้อง
ค่ะ อืม
เราสะสมประสบการณ์เราเห็นคนไข้
ค่ะ
อย่างที่หมอบอกว่าคลินิกหมอหมอทำเอง
ค่ะ
หมอไม่จ้างหมอเวรนะฮะ
เออไม่
นะไม่มี
เป็นคุณหมอทำเพียวๆแบบยังไม่ได้ถ่ายทอดให้ท่านไหนมามาทำแทนไม่มี
ใช่ ไม่มีเลยไม่มีเราเราคิดทุกวันเดือนที่แล้วกับเดือนนี้มันก็เปลี่ยนเทคนิคมันก็เปลี่ยนมีเข็มไหมมีไหมมันก็เปลี่ยนไปแล้วของปีที่แล้วกับปีนี้มันก็เปลี่ยนไปโอ้โห
ค่ะ อื ม อยากเห็นหน้าตาเข็มไฟอะคุณหมอ
อยากดูใช่ไหม <laughs> อยากดูใช่ไหม
ถ้าถ้าแฟนรายการเคยดูเอ่อเป็นปีแล้วเหมือนกันนะที่เราเคยเคยเอามาโชว์ในรายการ
เอ อ เป็นปีฮะ รายการอะไรนะ
Beauty Expert
อ๋อตอนนั้นใช่ไหมยุคนั้นพี่ม้าเลยโอ้โห
อ่ายุคนั้นยังมีพี่มาออนภามาร่วมพูดคุยกับมามานั่งอยู่มาอยู่ในรายการลองด้วยลองด้วยเหมือนกัน
ลองด้วยเลยนะฮะอืมตอนนั้นเข็มไฟ
ค่ะ นะคะ แล้วตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วคุณหมอ
อืม คือคือเข็มไฟเนี่ยวิธีดั้งเดิมเดี๋ยวดูดูหน่อยไหมขวดนั้นอ่าอันนี้เลย
อันกระปุกอันนี้ป่ะคะคุณหมอคะ
ให้ให้มโนภาพว่าที่เราฝังเข็มที่เราเห็นในหนังกันอะ
ตัวช่วย อืมอืมอืม
เข็มแล้วก็ปักไปตามตัวถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีเป็นเป็นกำยานนะเป็นกำยานที่อยู่ในขวดเนี่ยฮะเขาทำเป็นถ้วย
ค่ะ
นะเขาทำทำเป็นถ้วยแล้วมาครอบอยู่ปลายเข็มให้เราแล้วก็จุดไฟ
อืมอันนี้เราไม่สามารถเอาออกมาได้ใช่ไหมคะ
มันจะเปื้อนดำมือ
อ๋อมันจะเปื้อนใช่ไหมเออไม่เป็นไรเนาะ
เอาออกไหมเอาออกเอาออกให้เห็นในในนี้แล้วกัน
เอาเอาแค่เทให้เห็นเป็นไอ้นี่ละกัน
อ่านี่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 
เพราะอันนี้คือเราพูดถึงเทคนิคดั้งเดิมแบบเดิมนะคะเป็นตัวนี้นี่เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย
อ่าขวดหนึ่ง ดั้งเดิม นะฮะดั้งเดิมมีไหมฮะมาไหมครับกล้อง
อ่านี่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 อยากให้เห็นใครไม่มีโอกาสได้เห็นกำยานนะคะหน้าตาแบบนี้เลยนี่อ่าไม่เป็นไรถ้าเกิด
ดู กำยาน อ่ามาแล้วเห็นไหม
คือมันเป็นสีดำๆแบบเป็นก้อนๆเนี่ยแหละไม่มีอะไรมาก
อ่า ครับ ครับ
ที่ที่ไม่จับไม่ใช่อะไรเพราะคุณหมอเตือนเอาไว้แล้ว
กลัวมือดำ <laughs> มือดำ
<laughs> มือดำแน่นอน
นะ
ปกติฝังปุ๊บไอ้ตรงนี้ไปอยู่จุดไหนคะ
อยู่แล้วแต่เราจะฝังไปตามจุดไหนมันก็จะมีจุดตามร่างกายของเราจุดตามร่างกายของเราแล้วแต่ว่าจะฝังจุดไหน
ค่ะ ค่ะ เออ อือฮึ
นะฮะแล้วฝังเข็มเข้าไปก่อนแล้วก็เอากำยานตรงนี้ครอบไปที่หัวเข็ม
อืม
แล้วก็จุดไฟ
ที่บนหัวกำยานตรงนี้เหรอคะ
บนบนกำยานมันจะเหมือนอ่าเป็นสมุนไพรจีนนะฮะที่เผามาได้ระดับเนื้อเหมือนเป็นถ่าน
อืมอืมอืม
แล้วเราก็มาจุดเพิ่มให้มันจุดติดง่าย
ค่ะ
นะฮะแล้วบางคนอาจจะผสมทองเข้าไปเพราะทองมันเป็นหยางเราต้องการหยางมันมีหยินกับหยางถูกไหมหยางคือความร้อนหยินคือความเย็นเราต้องการหยางเนี่ยเข้าไปแก้หยินให้ได้
อ๋อ อืม ค่ะ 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 แล้วแล้วมันจะซึมลงผ่านเข็มหรืออะไรเงี้ยเหรอคะ
ผ่านเข็มเป็นเข็มเข็มไฟ
อันนี้คือวิธีที่ดั้งเดิมสามพันกว่าปีทำแบบนี้เลย
วิธีดั้งเดิมใช่ ทำแบบนี้เลยเข้ากำยานเนี่ยไปครอบบนบนเข็มแล้วก็จุดไฟเลยเขาฝังเข็มตามตามตัวไปก่อนแล้วก็เอาเนี้ยครอบไปแล้วก็จุดไฟ
อืม ค่ะ และณวันนี้เข็มไฟคุณหมอเป็นยังไงคะในความหมาย
เข็มไฟเนี่ยด้วยด้วยเทคนิคเนี้ยมันช้าใช่ไหมฮะคือฝังเข็มดั้งเดิมเนี่ยช้าต้องทำกันเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งบางทีต้องทำเป็นร้อยครั้งทำกันแบบเบื่อเลยอ่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ต้องนัดกันเรื่อยๆ
นะ แล้วไอ้กำยานนี้ก็มามานั่งจุดกันเดี๋ยวตกไปไหม้หลังคนไข้บ้างไปโดนเตียงโดนผ้าบ้างก็ลำบากบางที่มีควัน
ค่ะ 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 เออ
มีควันปุ๊บอ่ะบางที่กลิ่นมันบางทีมันไปเหมือนยาเสพติด
อ๋อเหรอคะคุณหมอ
มีนะหนึ่งเก้าหนึ่งขับรถเข้ามา <laughs> มีใคร
โอ้โฮ
ใช้ยาเสพติดหรือเปล่ามันเป็นเป็นยาไง
อืม
คนคนก็จะไม่ค่อยสะดวกละเขาก็พัฒนากันมาเป็นเป็นตัวจิ้วฮะเป็นตัวจิ้วของสมัยใหม่
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวลองดูหน้าตาจิ้วนิดนึงนะคะว่ามันเป็นยังไงเอ่ยโปก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าเทคนิคนี้วันนี้ใครที่บอกว่าลดความอ้วนมาหลายวิธีไม่หายต้องฟังให้ดีนะคะเพราะมีเคสตัวอย่างที่อยากลดความอ้วนเหมือนกันแล้วหายมาแล้วด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเขาทำได้ยังไงด้วยนะคะจิ้ว
นะครับเดี๋ยวเราดู นะ อืม อ่าอันนี้คือจิ้วเห็นไหมฮะจิ้ว
อ่าอันไหนเอ่ย คือตรงไหนอะคุณหมอ
ไอเนี่ยไอตัวเหมือนโคมฟ้าโคม
ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนพัดลมหมุนๆเนี่ยนะคะ
นั่นแหละ นั่นน่ะแหละ ก็คือเป็นตัวจิ้วก็คือมาแทนกำยาน ไม่ใช่ว่าเอาอะไรที่ร้อนๆมาทำไม่ใช่นะ
ค่ะ
ตัวนี้มาจากเมืองจีนนะฮะ
และด้านใน
ตัวนึงหลายตังค์
ประกอบไปด้วยอะไรคะคุณหมอ
เขาไม่บอกเราหรอก มันก็จะเป็นวงจรไฟฟ้าของเขา
ค่ะ ค่ะ
นะเราก็เสียบปลั๊กแล้วเราตั้งเวลาสัก สิบห้า นาที เราก็เลือกจุดที่จะจิ้วเข้าไป
คือเรียกง่ายๆว่าเหมือนตัวไปเร่งทำให้เกิดปฏิกิริยาทำให้ตัวยาเนี่ยมันผ่านจุดฝังเข็มตรงนี้ได้ไวขึ้น
ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้อง
แทนที่ต้องใช้กำยานเหมือนสมัยก่อนต้องจุดไฟแบบเดิม
ถูกต้อง ใช่
วันนี้เรามีเครื่องมือสมัยใหม่เอามาใช้แทนที่แล้วมันเร็วเห็นผลได้ไวกว่า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็ยังคงถือว่าเป็นเข็มการฝังเข็มไฟแบบหนึ่งอยู่เหมือนเดิม
ไฟใช่ แบบสมัยใหม่ละ
อุ๊ยน่าสนใจมากๆเลย
แบบสมัยใหม่ละ
โอ้โหเดี๋ยวเคสนี้เราได้พูดคุยกันอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะเอ่อถามคุณหมออีกนิดละกันเข็มไฟมาผนวกรวมกับเรื่องการลดความอ้วนได้ยังไงคุณหมอ
ครับ อืม ได้ครับ ก็คือ คืออย่างนี้คุณปัว คือทฤษฎีแพทย์จีนโบราณเนี่ยนะฮะ ทฤษฎีแพทย์จีนโบราณเนี่ย เขา เขาไม่ได้อยู่ๆปุ๊บ อ่ะ มีไขมันคุณก็มาดูดไขมันเหมือนแผนปัจจุบัน
ค่ะ อืม
หรือมาทำนู่นทำนี่ผ่าตัดไขมันออก
อืม
อันนั้นจะเป็นเขาเรียกว่า
ปลายเหตุ
ปลายเหตุ
ค่ะ
แต่แพทย์จีนเนี่ยเขามองที่มาที่ไป
อืม
เขาจะไม่มีเจาะเลือด ไม่มีอุลตราซาวด์ไม่มีคอมพิวเตอร์ต่างๆ
ค่ะ
สมัยสามพันปีที่แล้ว
อืมอืม ค่ะ
เขาอยู่กับดินฟ้าอากาศ อยู่กับดินฟ้าอากาศถูกไหมฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้อากาศหนาว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ อากาศหนาวปุ๊บ ความหนาวมันเข้ามากระทำในคนไข้บางประเภท ที่ทำให้เขาป่วยขึ้นมาได้
อืม
หลักการหัวใจมันอยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราดูทฤษฎีปัญจธาตุกันนิดหนึ่ง
อ่ามาเลยนะคะ
นะฮะ
เอ่อมันบอกอะไรคะทฤษฎีตัวนี้
เห็นธาตุน้ำไหมฮะ ธาตุน้ำเกี่ยวกับความเย็นฤดูหนาว
ธาตุน้ำ อ่าสีดำเลย
เห็นไหมครับ
อืมตรงเลยคุณหมอช่วงนี้ด้วย
อ่า ฤดูหนาวนี่คือไต
ค่ะ
ธาตุน้ำคือไตกับกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ
นะครับ งั้นไตกับกระเพาะปัสสาวะเนี่ยคือถ้าเปรียบเทียบเป็นแผนปัจจุบันคือระบบฮอร์โมนระบบเอนไซม์ของเรานั่นเอง
อ๋อโอ้โฮตายแล้วลึกซึ้ง
ระบบเมตาบอลิซึมของเรานั่นเอง
ค่ะเออ
ถูกไหมฮะ เราก็ต้องจัดการไตให้ได้
ๆค่ะ
แล้วคนที่ป่วยจะต้องเป็นประเภทหยางไตพองแล้วอ้วน
อืม
ในฤดูหนาว
ค่ะ
ถูกไหมฮะ งั้นเราใช้จุดหยาง ทีนี้ถ้าได้เห็นก็คือเราใช้เข็มไหม
ค่ะ
เข็มไหมข้างหลังเราจะเป็นหยาง ข้างหน้าจะเป็นหยิน
อืมรวมกันเลย
เราใช้จุดที่เป็นหยางคืออยู่ข้างหลัง
ค่ะ
แล้วเราใช้เข็มไหมไฟเนี่ยเข้าไปที่จุดหยางให้เรา
ถ้าอย่างงั้นแปลว่าวันนี้ใครที่ฟังแล้วมันตรงกับคุณนะคุณลองดูแต่ละธาตุของคุณก็ได้
ครับ ครับ
คุณมีอาการแบบไหน
ครับ
ถ้าเกิดตรงบอกอย่างที่บอกเลยคุณลดความอ้วนไม่ได้มีปัญหาเรื่องหุ่นรูปร่าง
ครับ
โดยเฉพาะฤดูหนาวอากาศเย็นๆแบบนี้กระดูกหูเกี่ยวด้วยไหมคะคุณหมอคะ
เกี่ยวด้วยกระดูกจะปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อในฤดูหนาวนี่เกี่ยวด้วย
ค่ะ แปลว่าคุณพร่องตรงน้ำเลยธาตุน้ำเลย
นะ ใช่ ใช่ฮะธาตุธาตุน้ำฮะเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับเมตาบอลิซึมของร่างกาย
ค่ะ
เกี่ยวกับระบบฮอร์โมนนะฮะ
ก็มาจัดการกันซะ ส่วนใครจะเป็นธาตุตัวอื่น
ใช่
หรือมีอาการแบบอื่นตามรูปตรงนี้นะคะ ก็แก้ได้ปรับตามแต่ละคนแต่ละธาตุไม่เหมือนกันคนละวิธีกัน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ค่ะ เอาละค่ะ
นะฮะนี่คือคือหลักพื้นฐานในเบื้องต้นมันมันมันมีที่มาที่ไปนะหลังจากนั้นปุ๊บคือหมอจะเล่าต่อไปเลยไหม
อื ม ได้เลยได้เลยคุณหมอ
เล่าเล่าถึงป้าเลยนะฮะ
ค่ะ
นะคือคือป้าคนนี้มามาด้วยว่า จะทำย่อกระเพาะ
คือครั้งแรกมาหาคุณหมอเหมือนกับอาจจะฟังรายการหรือเคยฟังท่านอื่นแนะนำมา
ครับ
คิดถึงการย่อกระเพาะเนื่องจากว่าอยากลดความอ้วน
ใช่ เพราะว่าหิวฮะกินเก่ง
อ๋อ
กินเก่งก็อยาก
เลยคิดเลยว่ามาย่อกระเพาะก่อนดีกว่า
อยากย่อกระเพาะ
เออ
นะครับนะหมอหมอก็เริ่มตรวจร่างกายละอันนี้คือวันแรกที่มาครับ
ค่ะ อืม
นะฮะป้าเขาอยากย่อกระเพาะ
เดี๋ยวเรามีเคสตัวอย่างนะคะ
นะฮะ
เดี๋ยวคุณหมอเอาเบรกนี้เอาคร่าวๆก่อนก็ได้ว่า
เอาคร่าวๆก่อนนะอืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ปัญหาเรื่องน้ำหนักแล้วมารักษาด้วยเข็มไฟแล้วได้ผลไป ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่ซับซ้อนนะฮะเราเราไม่ได้
ค่ะ
ดูอะไรที่อย่างที่บอกฮะเราจะไม่เหมือนกับแผนปัจจุบันที่เอาไขมันไปออกเราบูรณาการร่างกายขึ้นมาทั้งหมด
ค่ะ อืม อืม
นะฮะ บูรณาการร่างกายขึ้นมาพอหมอมองปุ๊บป้า ป้ามีเบาหวานใช่ไหม
อืม
ป้าดื้ออินซูลิน
อ๋อ
ลักษณะกี้เนี่ยฮะ
แล้วแล้วคุณป้าเขาทราบไหมคะ
เขาเขาบอกใช่ตอนนี้กินยาประมาณถ้ารวมๆกันก็เป็นหลายสิบเม็ดนะ
อ๋อ ต่อวัน
ต่อวันฮะ
โอ้โห ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีอาการฉี่เยอะ
อืม
ฉี่ทั้งคืนเลยฉี่แบบไม่ได้หลับไม่ได้นือน
อ ม
นะเราก็กินเก่ง
ค่ะ
กินเก่งกินของหวานกินขนมนมเนยหิ้วกลับมาบ้านเออจุกจิกจุกจิกแล้วก็อ้วนอ้วนแบบแน่นๆอย่างเงี้ยเห็นไหมอ้วนแบบแน่นๆแล้วก็ผิวขาวจะซีดๆนะนี่คือหยางไตพอง
อยากกินนู่นนี่จุบจิบไปหมดเออ ค่ะ อืม ค่ะ เออ
นะหยางไตพองแล้วก็มีอะไรกินเก่งมีฉี่แล้วก็มีเดินไม่ไหว
ค่ะ อ๋อ พอน้ำหนักมันเริ่มขึ้น
เดินไม่ไหว
ค่ะ
คือหนึ่งเรื่องน้ำหนัก
เออ
สองคือเบาหวานเวลาเบาหวานมันสูงเนี่ยคุณปัวน้ำตาลมันไม่เข้าเซลล์
ค่ะ อ๋อ
น้ำตาลมันเหมือนมีเงินเราไม่ได้ใช้น้ำตาลมันอยู่ในร่างกายเราแต่มันไม่สาร่างกายไม่สามารถเอาไปเข้าเซลล์
<laughs> ดึงไปใช้พลังงานได้
ใช่ไปไปเป็นพลังงานได้
เออ
มันก็กลับไปเป็นไขมันอีกมันก็เริ่มอ้วนมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ มันไปพร่องสะ ไปสะสมพอกไว้
สะสมอีกมันก็กลับกลับไปตรงนั้นอีกเพราะฉะนั้น
เออ
น้ำตาลไม่สามารถเข้าเซลล์ได้
อืม
ทีนี้ก็เสร็จแล้วคือบ้านบ้านเนี่ยจะมีมีบันไดถูกไหมเขาขึ้นบันไดไปครึ่งชั้นปุ๊บเขาต้องหอบ
คือเหนื่อยเลย
เหนื่อยแล้วเขาไม่ไหวแล้ว
อุ๊ย ปล่อยไว้นี่แย่เลยนะคุณหมอ
โอ้แย่มาก
เออ
พอเหนื่อยปุ๊บเขาถึงหยุดหยุดแล้วพ่นยาพ่นยาค่อยเดินไปอีกครึ่งชั้น
อื้อฮือ โอ้โฮ ตายแล้วไม่มีความสุขเลยนะเนี่ยชีวิต
ไม่มีความสุขฮะแล้วโอ้โหแบบ
ถ้าเป็นอย่างนั้นต่อไป
ลำบากชีวิตหมอบอกว่าคุณป้าด้วยความเคารพนะ
อืม ๆ ๆ ๆ
คุณป้าต้องทำอย่างอื่นด้วยด้วยความเคารพนะ
อื้อฮือ
ต้องดูเรื่องสุขภาพเข้าไปด้วยไปแก้
เรียกง่ายๆว่าคุณหมอก็เลยกลับมาที่ต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดก่อน
กลับไปแก้ที่ต้นเหตุ ของปัญหาทั้งหมดแล้ววันที่คุณป้ามาเนี่ยนะคนไข้เต็มเลยนะแน่นเอียดเลยหมอก็ ทำเคสนี้เสร็จก็มาคุยคุยคุณป้าสักห้านาที ทำเคสนั้นเสร็จก็มาคุยห้านาทีคุณป้าว่าไง เนี่ยหมอเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะเพื่ออยากเจออย่างเงี้ยแล้วตัดต้นตอให้ได้
<laughs>
เพราะเบาหวานเป็นยังไงคุณปัวเบาหวานเนี่ยไปจบที่ตัดขา
เออ ค่ะ
ตาบอด
ถ้าปล่อยไว้เบาหวานขึ้นตา
ใช่ตาบอด
เป็นแผลก็จะเรื้อรัง
ใช่อัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ ถามหาแน่นอน
มาแน่นอนแล้วก็มีมีกี่สิบล้านน่ะคุณหมดกับ
ค่ะ
ไอ ซี ยู ทั้งหมดเลย
เออ แถมไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบสุขสบายด้วย
ไม่ได้อ่ะ จะกินอะไรก็ไม่ได้กิน
อืม
กลัวเบาหวานขึ้น
อา นี่ไง
จะไปเมืองนอกก็ไปไม่ได้แล้ว
โอ้โฮ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ เดินทางลำบาก
แล้ว ใช่แล้วมันมีแต่จะแย่ลงแย่ลงแย่ลงหมอว่า
ค่ะ
เคสอย่างเงี้ยหมอหมอว่าทุกท่านผู้ชมทุกทุกครัวเรือนอ่ะได้เห็นแน่นอนถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็มีเท่าไหร่ก็หมดแล้วก็เสียชีวิตในบั้นปลายชีวิต
ใช่ เงินที่หามาได้ก็ไม่ต้องหวังว่าในการ
นะครับ
การใช้นะคะ
ใช่
เอาล่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่เดียวดีกว่านะคะ ช่วงหน้าเคสนี้ได้เห็นเต็มๆ
ครับ
เราไม่ได้มาพูดแค่ในมุมมองของเบาหวานนะคะ แต่ที่เราจะสื่อก็คือ
ครับ
ปัญหาที่คุณเห็นภายนอกร่างกายเนี่ยแหละค่ะ มันสะท้อนมาแล้ว มันฟ้องมาแล้วว่าสุขภาพข้างในคุณเป็นยังไง ศาสตร์การฝังเข็มของคุณหมอพงศธรกำลังเข้าไปตัดตอนแก้ถึงปัญหาด้านในค่ะ แล้วรับรองเลยว่าไอ้สิ่งที่คุณหวังว่าคุณจะมีหุ่นที่ดี คุณจะมีผิวพรรณที่ดีขาวกระจ่างใส หรือดูดีมีออร่า คุณแก้แค่ข้างในให้มันโดนจุดแค่นิดเดียวเองค่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูเคสนี้กันนะคะ พักกันสักครู่เดียวค่ะ กลับกันมาในช่วงนี้ค่ะ ใครที่มีคำถามแล้วก็รอที่จะให้คุณหมอช่วยตอบให้นะคะ สามารถโฟนอินเข้ามาที่หน้าไมค์อย่างนี้ได้เลย เป็นเรื่องที่ดีนะโปเห็นด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยพิธีกรอาจจะยังถามไม่โดนใจหรือยังไม่ทราบปัญหาคุณที่แท้จริงแล้วคุณหมอก็พร้อมตอบให้กับคุณผู้ชมและใครหลายคนที่ติดตามดูเราทั้งในรอบสดช่วงเช้า
ครับ <laughs> ฮะ ครับ ครับ
หรือรีรันทั้งบ่ายแล้วก็ช่วงหัวค่ำช่วงดึกด้วย ก็ยังได้รับคำถามที่คุณถามเข้ามาเนี่ยแหละค่ะ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า นะคะ เป็นเบอร์โฟนอินให้คุณโทรเข้ามาสอบถามในรายการค่ะ แต่ระหว่างที่ใครติดตามดูเราไปแล้วบอกว่าอยากจะได้เป็นเอ่อ Facebook คุณหมอ
อ๋อยินดีครับ
หรือว่าเว็บไซต์นี่ขึ้นให้แล้วด้วย
ยินดีครับ
นะคะ อย่างเว็บไซต์พิมพ์เลยค่ะ Dr.pongsatorn ดอท คอม นะคะ พิมพ์แบบเต็มๆเลย แล้วก็ทาง
ครับ
Facebook ก็พิมพ์ง่ายๆว่า dr นะคะ ก็คือย่อมาจากด็อกเตอร์เนี่ยแหละแล้วก็พงศธรก็คือชื่อคุณหมอโดยตรงเลย
ครับ
เข้าไปกดไลค์กัน เรามีทั้งคลิปย้อนหลัง
ครับ มีด้วยฮะตอนนี้เก้าสิบกว่าคลิปแล้วครับเยอะมากฮะ
โอ้โห
<laughs> เยอะมาก
แล้วก็มีเคสคนไข้ต่างๆ
ตัวอย่างให้ดูนะ
ไปดูเลย ใครเจอโรคไหนปัญหาไหนคล้ายๆกันหรือยังไง
ครับ
หรือถ้าให้ดีกว่านั้น เดี๋ยวจดเบอร์สอบถามดีกว่า เดี๋ยวเราให้เบอร์ตรงคุณหมอไปด้วยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
เอาเบอร์ออฟฟิศก่อน เผื่อว่าจะถามทางจะจองคิวนัดมาพูดคุยกันก่อนนะคะ
ได้ครับ
ปรึกษาเบื้องต้น อันนั้นเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายกันก็
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ค่ะ แต่เบอร์ที่โปกำลังจะบอกตรงนี้นะคะ มีทั้งใครที่มีโปรแกรม ไลน์ อยู่ ที่พี่คุณแบบมีในเครื่องแล้วนะคุณเมมเบอร์นี้เข้าไปเนี่ยเดี๋ยว
ครับ อ่า ครับ
ไลน์ มันจะขึ้นมาให้
มันขึ้นมา
กด add friend กัน
add friend ได้เลยหรือว่า ไอ ดี ไอ ดี คือ Dr.pongsatorn อ่ะดี
ใช้ ไอดีตรงนี้เหมือนกัน
อาร์จุดดีอาร์ จุดพงศธรเหมือนกับ Facebook ไอ ดี add เข้าไปเลย
ใช่ก็ search กันนะคะ เอาจดเบอร์ก่อนเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้าห้าสี่สี่สองถึงสาม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดแปด หนึ่งหนึ่งห้าห้า สี่สี่สองถึงสาม นะคะ เบอร์ตรงคุณหมอโทรไม่ติดใจเย็นๆ เดี๋ยวคุณหมอโทรกลับ ถ้าคุณหมออาจจะติดคนไข้เยอะงานเยอะโทรมาเบอร์หลักได้เลยนะคะเอาล่ะค่ะ
ครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงนี้มาต่อเนื่องถึงเคสคนไข้คุณหมอดีกว่า
ครับ ครับก็คือวันวันที่เขามานี่ก็คือเราถ่ายรูปเลยนะฮะอาการของหยางพองคือกลัวหนาว
อื
นะครับหยางพองคือกลัวหนาว
มหนาวหนาวง่ายใช่ไหมคุณหมอ
หนาวง่ายครับหนาวแล้วจะป่วยเป็นนะฮะ
เอ๊ะ คุณแม่กูเป็นนะเนี่ย ใช่เป็นแม่กูเป็นอย่างนั้นเลย
หนาวแล้วจะป่วยบางคนก็ปวดปวดเมื่อยๆไม่มีแรง
ใช่ใช่ โอเป็น อุ้ยตายแล้ว คุณแม่เข้าข่าย
นะแล้วอ้วนอ้วนก็จะอ้วนขึ้นพองขึ้นนะดูลิ้นก็จะใหญ่
โอ้ คืออายุยิ่งมากแล้วที่เขาบอกน้ำหนักขึ้น จริงๆมันเป็นจุดนี้ไหมคุณหมอ เกี่ยวไหม
เป็นด้วยเกี่ยวเกี่ยวด้วยฮะ
อ่า ค่ะ
มันจะมีหยินคือในเบาหวานจะมีหยินพองก่อนหยินหยินพองเนี่ยระยะต้นต้นเนี่ยคือจะผอม
ค่ะ
แต่ผอมแบบแห้งเหี่ยวก็จะอ้วนเป็นส่วนๆไป
อืม
แล้วถ้ามันไปกระทบหยางก็คืออ้วนบวมฉุกออกมาลักษณะอย่างนี้เลยก็คือแผนปัจจุบันเราเรียกว่าการดื้ออินซูลิน
ค่ะ อื
นะครับแล้วถ้าเลยจากนี้ไปเนี่ยเขาเรียกว่าหยางหลุดลอย
ม เป็นยังไงคุณหมอหยางหลุดลอย
มันเหมือนหยินเนี่ยพองแล้วก็หยางพองด้วย
โอ้โห
จนหยางเนี่ยมันหลุดไปแล้วทีนี้ก็จะหน้ามืดวิงเวียน
มันไม่สมดุล
ไม่สมดุลฮะหยางมันหายไปจากตัวหยางคือชีวิตไง
ร่างกาย ค่ะ
มันก็จะมีอาการหน้ามืดวิงเวียนเหมือนคนใกล้จะเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ โอ้โห
นั่นคือหยาง
ทรมานจังฟังแล้ว
หยางหลุดลอยจากร่างกายแล้วอันนี้อันตรายมากครับอย่าอย่าปล่อยให้หยางหลุดลอยนะฮะ
ค่ะ อันนี้มาวันแรกวันที่
มาวันแรกสิบสี่เลยครับไม่นานไม่นานนะฮะ
สิบสี่ไม่นานเอง คือครั้งแรกเนี่ยคุณป้าตั้งใจมาย่อกระเพาะจริงๆ
นะ ครับ ใช่ครับ
ย่อกระเพาะก็เหมือนที่เราเคยนำเสนอไปนะคะใครที่ทานเก่งกินจุบจิบแบบไม่เลิกไม่อิ่มสักที
ครับ ห้า ห้า
ต้อง ต้องมาเลย
ย่อกระเพาะฝังเข็มย่อกระเพาะทำไม่ต้องทำบ่อยด้วยเป็นเข็มไหม
ค่ะ แต่เหตุผลอะไรคะ
อืม
ที่หลังจากปรึกษาคุณหมอว่าจะทำย่อกระเพาะแล้วมันถึงไปถึงเรื่องเข็มไฟได้
ด้วยปัญหาสุขภาพไงหมอมองว่าการทำทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเหมือนยุงกัดแล้วเอายาหม่องมาทา
ค่ะ อืม อืม เออ อาใช่ อันนี้ชอบมากเลยเคสนี้ค่ะ
ถูกไหมฮะ <laughs> ไม่เหมือนยุงกัดแล้วเอายาหม่องมาทาอันนั้น
อืม อืม
อันนั้นคุณป้าก็อาจจะไม่ต้องเดินทางมาถึงคลินิกหมอถูกไหม
ค่ะ
คือในเมื่อมาหาหมอแล้วเนี่ยนัดนัดหมอก็ยาก
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ป้าก็มีเวลาน้อยกว่าที่จะมาได้ต้องเสียค่ารถค่ารามาแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
มาหาหมอเนี่ยหมอต้องวิเคราะห์เจาะลึกให้ตีให้แตกเลยว่าแต่ละท่านเนี่ยมีปัญหาตรงไหนแล้วเข้าไปแก้ที่ต้นตอ
อืม อ๋อ
ง่ายกว่า
ง่ายกว่ามาแก้ปลายเหตุ
ง่ายกว่าถูกต้องฮะง่ายกว่า
ปลายเหตุวิ่งไล่จับไม่ไหวนะ
เหนื่อยงบบาน
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
งั้นเราไปแก้ที่ต้นตอหมอบอกอาป้าหมอคุณป้าหมอหมอมีหน้าที่ในการแนะนำคุณป้านะคุณป้าจะทำไม่ทำขึ้นอยู่กับคุณป้าเลยแต่หมอมีหน้าที่ในในการที่จะต้องวิเคราะห์ให้ละเอียดว่าอย่างนี้อย่างนี้ที่มาอย่างนี้อย่างนี้เขาก็คิดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะฮะแต่
ค่ะ อืม นั่งอยู่ในคลินิก
ในในคลินิกตรงในเนี้ยก็หมอไม่เป็นอะไรคิดให้รอบคอบจะกลับบ้านก่อนก็ได้ไปนั่งคิดให้สบายใจก่อนก็ได้แล้วแต่คุณป้าเลย
ตัดสินใจเลย อา ค่ะ เพราะมันมันสุขภาพของตัวเราเอง
ใช่ให้คุณป้าสบายใจที่สุดแล้วก็เดินตามที่หมอบอก
อืม
นะแล้วตอนนั้นคนไข้เต็มเลยนะสามสี่เตียงของหมอเนี่ยโซฟาประมาณสามตัว
<chuckles> แน่นแน่นหมด
แน่นเลยไม่มีที่นั่งเลยข้างล่างอีกสองตัวก็ไม่มีที่นั่งเลยนะบอกคุณป้าใจเย็นๆหมอยังต้องทำอีกหลายเคส
ค่ะ
ป้าใจเย็นๆค่อยๆคิดจะปรึกษาใครก็ได้แล้วแต่เลย
ค่ะ เออ
นะ เพราะวินาทีสุดท้ายปุ๊บทำค่ะ
อืมก็คือด้วยเรื่องต้นต้นตอที่ว่าก็คืออ่าโรคที่เป็นอยู่
ใช่ครับ
เบาหวาน
ใช่ครับ
ที่ว่าเป็นมานาน
ทำค่ะ
เพราะอะไรคะคุณหมอถึงตัดสินใจว่าจำเป็นต้องแก้ต้นเหตุอย่างเบาหวานก่อนแล้วถึงความอ้วนถึงมันจะลดตามมาได้เยอะแยะ
อืม หมอนึกว่าถ้าคุณป้าเป็นญาติผู้ใหญ่เรา
ค่ะ
ถ้าปล่อยไว้ แย่แน่ เราเป็นหมอเราเห็นคนไข้มาเป็นหลายสิบหลายร้อยคน ตัดขามาแน่นอนถูกไหมตาบอด ไตวายอัมพฤกษ์อัมพาตอาการดื้ออินซูลินคืออาการที่แย่ของร่างกายแล้ว คุณภาพชีวิตหายไป คุณป้าอยากจะไปทำ activity ทางการเมืองคุณป้าไปไม่ไหว
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณป้าอยากจะไปเมืองนอกไปทานอาหารดีๆคุณป้าไปไม่ไหวแล้ว
อืม อืม